เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเอาสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับผมสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับก็คือ เป็นสูตรใหม่นะครับเราใช้สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่เลยนะครับก็คือ ในเลขตัวนี้มีเลขสองสูตรเอามารวมกันเนาะนะครับใช้สูตรนี้นะครับวันนี้ นะครับจับโดยแต้มแล้วก็จับแล้วนะครับจับโดยแต้มนะครับได้เลขไปที่ตัวนี้นะครับจับโดยเลขเจ็ด เพราะเลขเจ็ดนี่มาชนกับสูตรพระเอกนะครับเนาะนะครับอย่างไรก็ดีนะครับเพื่อนๆเนาะเราก็จะไปดูสูตรสูตรอื่นๆบ้างนะครับก็คือไปที่สูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมสำหรับใน เลข เด่นนะครับใน ลาวพัฒนาของเรานะครับเนาะเราจะไปที่สูตรที่หนึ่งและสองนะครับ หนึ่งและสองนะครับ นะครับสูตรที่หนึ่งและสองนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ นะครับ หลุดทั้งพวงเลยนี่ครับ มันไม่เคยปรากฏการณ์นี้มาก่อนนะครับ นะครับ สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สามไม่มาเลยนะครับ เอาไปกันต่อ งวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมานะครับเก้า บวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่งได้หนึ่งนะครับตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้นะครับ หกบวกศูนย์ได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ด แปด เก้าอ่ะนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับในส่วนที่หนึ่งและสองเนาะนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า นะครับ ต่อไปสามและสี่นะครับ สามและสี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ เลขออกไปที่แปด เจ็ด เจ็ด เก้า แปดนะครับ ในชุดนี้นะครับเนาะ หลุดเหมือนกันนะครับ พอหลุดก็หลุดกันทั้งพวงเลยนะครับเนาะ หกศูนย์เก้า แปดเจ็ดเจ็ดนะครับ การประมวลผลนะครับแสนหมื่นพันร้อยสิบ บวกสามคงที่นะครับ แล้วก็หมื่นพันร้อย บวกหนึ่งนะครับ การประมวลผลในตัวนี้ก็บวกกันเลยหกบวกศูนย์ได้หกบวกเก้าเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ก็จะได้สามนะ หกบวกเก้าเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสามบวกเจ็ดเป็นศูนย์เหลือสามนะครับสาม นะครับสอง หนึ่ง ศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ หมื่นพันร้อยก็จะได้เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็จะได้แปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ชนสองตัวนี้ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งเนาะ นะครับในวันนี้สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับต่อไปสูตรที่เจ็ดนะครับ สูตรที่เจ็ดเนี้ยในงวดที่ผ่านมานี่ก็หลุดนะครับ ไปสูตรที่เจ็ดนะครับ สูตรที่เจ็ด ก็คือตัวนี้เนาะ ในสูตรที่เจ็ดนี่นะครับเนาะ ในวันที่ผ่านมาศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไม่มาเลยนะครับ นะครับสำหรับในวันนี้สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้าเนาะนะครับในวันนี้ สอง สาม สี่ ห้า นะพระเอกของเราก็คือตัวนี้เจ็ด แปด ศูนย์ สอง เจ็ด แปด ศูนย์ สองนะครับ สำหรับในตัวเลขนะครับตัวที่มาเยอะกว่าเขาเพื่อนก็จะเป็นนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็จะมีหนึ่ง สอง ก็จะมีสองนะครับเอาสามนะครับสาม นะครับสาม ต่อไปหนึ่งนะครับ หนึ่งก็จะมีหนึ่ง สอง สามเหมือนกันนะครับสาม ต่อไปสองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สี่นะครับ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่มีหนึ่ง มีสอง ห้า ห้ามีหนึ่ง หกนะครับไม่มี เจ็ดนะครับมีหนึ่ง มีสอง แปดนะครับ แปด มีหนึ่ง มีสองมีสาม เก้านะครับหนึ่ง สอง เก้ามีสองนะครับเพราะนั้นนะครับในตัวเลขตัวที่ นะครับก็จะมี ตัวสามและสี่นะครับ ก็เราก็จะได้ไปที่ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สาม แปด ห้าตัวนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปดอยู่ในนี้ครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปดนะครับ แต่ถ้าจะเอามาเทียบกับตัวนี้นะครับก็จะมี ศูนย์ จะมีศูนย์มีหนึ่งมีแปด มีศูนย์มีหนึ่งมีแปดนะครับตัวนี้ มีศูนย์มีหนึ่งมีแปด ก็คือถ้าเอามาเทียบกับตัวนี้เนาะเจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดตัวนี้เนาะเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด ก็จะเป็น เจ็ด ศูนย์หนึ่ง แปด นะครับถ้าเอามาเทียบกับตัวนี้ ก็จะมี ศูนย์ หนึ่งแล้วก็แปด ศูนย์ หนึ่งแล้วก็แปดเพราะฉะนั้นนะครับในตัวนี้ ในเลขตัวนี้ศูนย์ หนึ่ง แปดตัวนี้ก็มาชนตัวนี้นะครับไม่มีเจ็ดนะครับแล้วนะครับในเลขเจ็ดตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สูตรตัวนี้มันเป็นสูตรตัวเดียวนะครับสูตรที่หนึ่ง ได้หก มาหกได้หกมาหก ได้สองมาสองได้หนึ่งมาหนึ่ง ได้หกมาหกได้แปดมาแปดงวดนี้ได้เจ็ด นะสูตรตัวเดียวนะครับได้เจ็ดนะตัวนี้ได้เจ็ด ถ้ามันได้เจ็ดนะครับ ถ้าเราเอามาเทียบกับตัวนี้ เจ็ดตัวนี้นะครับนะ เพราะว่าเลขสองสูตรนี้นะครับ มันเป็นเลขเอามารวมกันนะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองก็รวมกันแล้วก็จับวิน รวมกันแล้วจะได้เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปดก็คือเล็งไปที่ตัวนี้ ตัวนี้มาทุกงวดนะครับตัวตัวเดียวนี้ เอามาเทียบกับสูตรพระเอก นะเอามาเทียบกับสูตรพระเอกพระเอกเจ็ด แปด ศูนย์ สองก็จะมีเจ็ดพอดีนะครับเจ็ดเพราะนั้นนะครับเนาะในเจ็ดตัวนี้ เจ็ด มันก็จะเป็นเจ็ด แล้วตัวนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง แปดก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งครับศูนย์ หนึ่ง แปด ก็เป็นสูตรที่สองเพราะฉะนั้นนะครับ ศูนย์ หนึ่ง แปดชนตัวนี้นะครับชนสูตรที่สอง สูตรที่สองมีเลขสามตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง แปด ตัวนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะจับคู่กันได้นะครับจับคู่กันได้โดยเจ็ด ศูนย์ นะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด นะครับ ก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด นะครับก็จะได้เลขออกมาที่หกคู่นี้ หกคู่นะครับ หกคู่ นะครับ หกคู่เด่น เด่นเจ็ดนะครับ เพราะว่าเจ็ดชนพระเอกนะครับ แล้วนะครับเราจะเล็งไปที่ตรงกลางนะครับตรงกลางก็คือตรงนี้สูตรสามกับสูตรสี่ มันจะชนหนึ่ง หนึ่งจะอยู่ตรงกลางนะครับ นะครับมันจะชนหนึ่งกับศูนย์นะครับตัวนี้ ตัวนี้ชนหนึ่งตรงกลางนะครับแล้วก็ศูนย์ชนมันจะอยู่ตรงกลางนี้ก็คือศูนย์กับหนึ่ง สองนี่ไม่ชนเก้าไม่ชนนะครับ แต่ตัวที่ชนก็คือศูนย์และหนึ่งเพราะฉะนั้นสอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าก็จะเด่นไปที่ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งก็จะเป็นสองจุดนี้ ก็คือเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด มีแค่นี้นะครับเนาะแล้วก็เด่นเจ็ด นะครับ ในงวดนี้นะครับเนาะนะครับ ตัวที่นะครับมันติดแปดเก้าศูนย์ ตัวที่ติดแปดเก้าศูนย์นะเลขชุดนี้ก็คือแปด เก้าศูนย์นะครับ มันก็จะติดไปที่แปดกับศูนย์นะครับ แต่ตัวที่เด่นตัวนี้ก็คือศูนย์ ก็คือแปดนะครับแต่จับ ในชุดนี้แล้วนะครับมันก็มีแปดด้วยตัวนี้ก็กันไว้นะครับ ก็จะไปที่เลขศูนย์นะครับและก็เลข เลขศูนย์นะครับที่เลขศูนย์เพราะนั้นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์มีโอกาสที่จะมาสูงมากนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็ตัวรองก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ นะครับเราก็จะเอาไปที่ทุกคู่เลยนะครับมันมีเพียงหกคู่เท่านั้นนะครับ นะครับ มันมีศูนย์กับแปดแต่ว่าอยู่ตรงกลางตรงนี้มันมีศูนย์กับหนึ่งนะครับมีศูนย์กับหนึ่งเพราะฉะนั้นศูนย์กับหนึ่ง แล้วก็แปดเก้าศูนย์มันก็ติดศูนย์นะครับจุดตรงกลางก็คือศูนย์กับหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับตรงกลางตัวชนศูนย์แล้วก็ชนหนึ่งเอามาเทียบกับตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับอยู่ตรงกลางมีศูนย์กับหนึ่งติดศูนย์ตัวนี้ศูนย์ตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับถ้าเราฟันธงเราก็จะฟันที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ในงวดนี้สำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับเนาะนะครับได้มาที่ชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับอันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มตัวเด่นก็คือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์แต่ว่าเออหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแต่ตัวที่เด่นที่สุดก็คือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับทั้งหมดนี้สิบสองคู่บวกกับคู่เบิ้ลเป็นสิบหกคู่นะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับตัวเด่นตัววิ่งก็จะเป็นเลขเจ็ดและศูนย์นะครับเจ็ดและศูนย์ สองตัวจับคู่กันเลยนะครับเนาะถ้าเป็นสามตัวนะครับเลขชุดนี้จะมาสามตัวบนนะครับ ในเลขสี่ตัวนี้เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดจะมาสามตัวบนหลายงวดนะครับ นะครับเราจะสังเกตนะครับสองสองหกนี่ก็มาสองสองหก นะครับ เก้าสองหกก็จะมาเก้าสองหก เก้าสองหก สามตัวนะครับแล้วก็สามสองศูนย์ก็จะมาสามสองศูนย์นะครับในสี่ตัวนี้จะมาสามตัวบนนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้หนึ่งแปดเจ็ดก็จะมาที่หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด แล้วก็หกห้าหนึ่งก็จะมาที่หกห้าหนึ่งนะครับ มาสามตัวนะครับแล้วตัวนี้นะครับ แปดเจ็ดเจ็ดเป็นคู่เบิ้ลนะครับเนาะก็จะมาที่เก้าแปดคู่ล่างงวดนี้นะครับเนาะก็จะมาสามตัวบนก็จะเป็นหลักร้อยเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดก็จับเป็นหลักร้อยได้เลยนะครับอาจจะเบิ้ลหน้าหรือหามนะครับในเลขงวดนี้เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้จัดชุดนี้ไปแต่ว่าชุดหลักของเรานะครับสูตรหลักของเราตัวนี้ มันก็จะเป็นเลขทั้งหมดสามสิบเจ็ดคู่เลยนะครับตัวนี้ สามสิบเจ็ดคู่ถ้าเราจับไปที่เจ็ดนะครับเจ็ดและศูนย์และแปดเนี่ย นะครับ อยู่ในนี้นะครับแล้วก็จะไม่หลายคู่นะครับแต่เราจะใช้สูตรใหม่ก่อนนะครับในวันนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้เลขน้อยโตนะครับได้เลขน้อยตัวนะครับ ก็จะจัดเป็นชุดนี้ไปนะครับเนาะเอาลองดูนะครับเลขสูตรมันกำลังเดินนะครับเนาะสูตรกำลังเดินไปที่สิบสองคู่แล้วก็สิบหกคู่นี้นะครับเพื่อความชัวร์สิบหกคู่นะครับคู่เด่นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เจอเพียงสำนีลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ